รอเพี้ยนบักไทกรุงเทพไม่ไหวละ จะเอาไก่มาทำกินตอนเที่ยงนี้เลย สงกรานต์ปีนี้ยังไม่ได้ไปไหนครับ อยู่เถียงนาที่เดิม เรากับเพื่อนเราเนี่ยนาใกล้กันครับ เห็นระยะสายตาอยู่ บอกมันไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ว่าตอนเที่ยงเนี่ยเอาไก่มาทำกินกัน พอมันรดน้ำผักมันเสร็จเนี่ย ก็มาเจอกันตามนัด วันนี้เมนูที่จะทำอ่ะ จะทำเป็นเขย่าไก่บ้าน อยากกินไก่บ้านมานานละ เนื้อมันแน่นดี ตรงเถียงนาเราเนี่ยจะมองเห็นวิวทับเบิกด้วย แต่โน่นมองเห็นอยู่ไกลๆนน วันนี้หลายคนคงเริ่มเล่นน้ำกันละ แต่เรายังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ มันร้อน แต่อากาศวันเนี้ยก็ยังถือว่าดีกว่าวันก่อนๆอยู่ ไม่มีแดด มีเมฆมาก แต่ร้อนอบอ้าวครับ อากาศแบบเนี้ยเหมือนฝนจะตกเลย ถ้าจะตกก็ตกมาได้ แต่ขอให้เรากินไก่เสร็จก่อน หลกขนไก่อยู่ดีๆ มี เอฟ ซี ตัวน้อยมาจากไหนไม่รู้ครับ เดินเข้ามาแล้วก็มาทักทายจ่าเบนซ์ เดี๋ยวนี้เด็กน้อยแถวบ้านอ่ะ หัวส่ำบักแข้งนี่เรียกเราจ่าเบนซ์หมดเลย บางคนนี่พ่อแม่รุ่นเดียวกับเราเลย แต่ลูกเขาเรียกจ่าเบนซ์ ดีแล้วครับ เราไม่ได้ถืออะไรอยู่แล้ว เรียกอะไรก็เรียกได้ แต่อย่าเรียกบักเบนซ์ก็พอ ไก่ที่จะทำวันนี้เราจะทำหมดทั้งสามตัวเลยครับ ไก่บ้านที่เราได้มาวันเนี้ยเป็นไซส์ที่กำลังเอามาเขย่าพอดี ไม่เด็กไม่แก่มากเกินไป เนื้อยังหนุ่มอยู่ไม่หยาบมาก แต่นั่งทำๆอยู่เนี่ยได้กลิ่นฝนได้ยินเสียงฟ้าร้องไล่มาละ ถ้าเป็นฝนตอนฤดูร้อนเนี่ยน่ากลัวครับ ทั้งลมพัดทั้งกลัวฟ้า โน่นครับเห็นมันมืดมาแต่ไกลละ ถ้ามันยังไม่สลายตัวเนี่ย อีกสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยถึงเราแน่ ลมเริ่มพัดมาใกล้ๆแล้วครับ เพื่อนมารีบคว้ามอไซค์ไปดูเตาถ่านมันเลย เตาถ่านมันเพิ่งจุดมาเมื่อ สองสาม วันนี้เอง ถ้ามันใกล้มาเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่อยู่แล้วครับ ถ้ามาแต่ฝนเนี่ยเราไม่กลัวหรอก แต่ลมกับฟ้านี่ดิอยู่ไม่ได้ ลมพัดแรงมาเรื่อยๆแล้วครับ สงสัยจะอยู่ไม่ได้ละ เดี๋ยวรอเพื่อนกลับมาถึงก่อน จะย้ายที่ละ เริ่มเสียวๆละ เถียงเราอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย ไม่อยู่แล้วครับ ย้ายที่ก่อนดีกว่า อุตส่าห์ว่าจะทำกินอยู่เถียงนาชิวๆ เสียวครับ ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้า ขนาดรีบออกมากันแล้วนะ ยังไม่ทันอยู่ดี เปียกเหมือนเดิม แต่ขอตกหนักแบบนี้นะ ให้น้ำมันท่วม จะได้ไปไต่อึ่ง จบเลย อุตส่าห์วางแผนไว้ จะทำกับข้าวกินอยู่เถียงนาชิวๆ เอาบรรยากาศ เอาไลฟ์สไตล์ผู้บ่าวไทบ้านมาอวด ต้องได้เอากลับมาทำกินที่บ้านเลยครับ ไอเราเห็นมืดดำมาก็นึกว่าจะตกแรงตกนาน เออ แต่ตกแรงตกแรงอยู่ครับ แต่ตกแป๊บเดียว พอเรากินข้าวเสร็จสถานการณ์สงบ ก็แยกย้ายกลับเถียงใครเถียงมันครับ นอนกลางวันละ พอท้องมันตึงหนังตาหย่อนครับ บวกกับหลังฝนตกด้วยอากาศมันได้ ทุกวันนี้เวลาได้กลับมาอยู่บ้านน่ะ ได้มาอยู่กับบรรยากาศอย่างเงี้ย มันก็เป็นการพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งของเรา เห็นทุ่งนาเรามุมนี้มันก็สวยดีนี่หว่า พอข้าวเริ่มเหลืองเนี่ย แต่เสียดายครับ ฝนตกแรงอยู่ แต่มันตกไม่นาน น้ำไม่ท่วมขัง อึ่งอ่างน่าจะยังไม่ตะกุยดินขึ้นมา แต่ถ้าคืนเนี้ยฝนตกซ้ำมาอีกรอบอะ ยังไงก็ต้องออก เป็นไงครับ ให้ดูวิวหมู่บ้านเรา มีฉากหลังเป็นภูเขาอย่างสวย